จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมจ้ะสำหรับหวยรัฐบาลนะคะ ก็ใกล้จะถึงนะคะสำหรับการออกสลากกินแบ่งนะคะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ 13 นะคะ 13 ตุลาคม พ.ศ. 2563 นะคะ ก็เหลืออีกประมาณ 3 วันนะคะหวยรัฐบาลของเรานะคะ จะได้ออกรางวัลแล้ว เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณโค้งสุดท้ายของเรานะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ขอแนะนำการคำนวณเดินบนโค้งสุดท้าย 2 สูตรให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางเราขอแนะนำการคำนวณเดินบน 2 สูตรจ้ะแล้วก็สำหรับ 2 สูตรของเรานะคะ เดินบนก็มีตัวเลขชนด้วยนะคะ ขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณด้วยกันนะคะ ว่าสำหรับเลขเด่นเดินบนโค้งสุดท้ายของเรานะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ แล้วตัวชนของเรานะคะ เข้าตัวเลขชนอะไรบ้างนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จ้ะสำหรับการคำนวณโค้งสุดท้ายนะคะ ขอฝากท่านผู้ชมเดินบน2สูตร สูตรแรกนะคะ สูตรที่1นะคะ ขอแนะนำท่านผู้ชมนะคะ เอาหลักหน่วยบนนะคะ บวกหลักหน่วยครั้งที่3บวกหลักหน่วยครั้งที่4บวก1บวก1นะคะท่านผู้ชม จ้ะ เรามารับการคำนวณด้วยกันนะคะ ว่าสำหรับเลขเด่นของเรานะคะ ในสูตรที่1นี้คำนวณได้เลขเด่นอะไรบ้างนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรนะคะ เป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้น ไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวัง ขอให้มีสตินะคะ ก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาเริ่มการคำนวณด้วยกันนะคะ หลักหน่วยบนได้6 6บวก2นะคะ ได้8 8บวก4นะคะ12 12ได้เลขเด่น2 2บวก1นะคะ ได้3 3บวก1ได้4สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก391สำหรับการคำนวณหาเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะ เลข2เลข3และเลข4ผลออก3ตัวบน391เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเดินบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะ เลข3ในการคำนวณนะคะ เข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบน3ตัวบนในงวดนี้ออก391จะเรามารับชมกันต่อสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักหน่วยบนนะคะเลข1 1บวก8ได้9 9บวก9 18 18ได้เลขเด่น8นะคะ8บวก1นะคะได้10ได้เลข ขออภัยนะคะท่านผู้ชม8บวก1นะคะได้9เลขเด่น9นะคะ9บวก1นะคะได้10ได้เลข0นะคะสำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก811 สำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข8เลข9และเลข0ผลออก3ตัวบน811เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะเลข8ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบน3ตัวบนในงวดนี้ออก811นะคะ จ้ะเรามารับชมกันต่อสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักหน่วยบนนะคะเลข1 1บวก4ได้5 5บวก3นะคะได้8ได้เลขเด่น8 8บวก1นะคะได้9 9บวก1ได้10ได้เลข0สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก997สำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข8เลข9และเลข0ผลออก3ตัวบน997เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นเดินบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะเลข9ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและหลักสิบบน3ตัวบนในงวดนี้ออก997เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักหน่วยบนเลข7 7บวก7 14 14บวก2นะคะ16 16ได้เลขเด่น6 6บวก1นะคะได้7 7บวก1ได้8สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก083สำหรับการคำนวณหาเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข6เลข7และเลข8ผลออก3ตัวบน083เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นเดินบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะ เลข8ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บน3ตัวบนนะคะออก083เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักหน่วยบนเลข3 3บวก3ได้6 6บวก3นะคะได้9ได้เลขเด่น9นะคะ9บวก1นะคะได้10ได้เลข0 0บวก1ได้1สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก893สำหรับการคำนวณหาเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข9เลข0และเลข1ผลออก3ตัวบน893เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นเดินบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะ เลข9ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บน3ตัวบนนะคะออก893นะคะ สำหรับตัวเลขเด่น9นี้คืองวดวันที่1ตุลาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่16ตุลาคมพศ2563นะคะสำหรับสูตรคำนวณเดินบนนี้สูตรที่1นะคะท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายของเรานะคะทางเราจะทำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักหน่วยบนนะคะเลข3 3บวก5ได้8 8บวก0นะคะก็ได้8นะคะได้เลขเด่น8 8บวก1นะคะได้9 9บวก1นะคะได้10ได้เลข0สำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางเลขเด่นเดินบนในสูตรที่1นะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นมาแล้วเลข8เลข9และเลข0นะคะจากสำหรับสูตรคำนวณแรกนะคะเดินบนของเรานะคะคำนวณได้นะคะเลข8เลข9และเลข0นะคะ ตอนนี้เรามารับชมกันต่อสำหรับแนวทางการคำนวณเดินบนในสูตรคำนวณที่2นะคะท่านผู้ชม สำหรับสูตรคำนวณที่2นะคะขอแนะนำท่านผู้ชมนะคะเอาหลัก10บน2ครั้งบวกหลักหน่วยบน2ครั้งบวกกับ1บวกกับ4นะคะท่านผู้ชม จะเรามาทำการคำนวณด้วยกันต่อนะคะ หลัก10บน2ครั้ง8คูณ2 16 16บวก6 22 22บวก6 28 28ได้เลขเด่น8นะคะ8บวก1นะคะได้9 9บวก4นะคะได้13ได้เลข3สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก391สำหรับการคำนวณหาเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข8เลข9และเลข3ผลออก3ตัวบน391เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นเดินบนในงวดนี้เข้า2ตัวเลขนะคะท่านผู้ชมเลข9และเลข3นะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและหลัก10บนนะคะท่านผู้ชม3ตัวบนในงวดนี้ออก391จ้ะเรามารับชมกันต่อสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลัก10บน2ครั้ง9คูณ2 18 18บวก1 19 19บวก1 20 20ได้เลขเด่น1นะคะ ขออภัยนะคะ20ได้เลขเด่น0นะคะท่านผู้ชมขออภัยนะคะท่านผู้ชมได้เลขเด่น0นะคะ0บวก1นะคะได้1 1บวก4นะคะได้5สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก811สำหรับการคำนวณหาเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข0เลข1และเลข5ผลออก3ตัวบน811เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นเดินบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข1นะคะเลข1ในการคำนวณนะคะในงวดนี้เข้ามาในตำแหน่งของหลัก10และหน่วยบนนะคะท่านผู้ชม3ตัวบนออก811จ้ะเรามารับชมกันต่อสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลัก10บน2ครั้ง1คูณ2ก็ได้2 2บวก1ได้3 3บวก1ได้4ได้เลขเด่น4 4บวก1นะคะได้5 5บวก4นะคะได้9สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก997สำหรับการคำนวณหาเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข4เลข5และเลข9ผลออก3ตัวบน997เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นเดินบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะเลข9ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและหลัก10บนนะคะ3ตัวบนในงวดนี้ออก997แนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลัก10บน2ครั้ง9คูณ2 18 18บวก7 25 25บวก7 32 32ได้เลขเด่น2นะคะ2บวก1ได้3 3บวก4นะคะได้7สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก083สำหรับการคำนวณหาเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข2เลข3และเลข7ผลออก3ตัวบน083เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นเดินบนในงวดนี้ เข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะเลข3ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะสำหรับงวดนี้3ตัวบนออก 3จากเรามารับชมกันต่อสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลัก10บน2ครั้ง8คูณ2 16 16บวก3 19 19บวก3 22 22ได้เลขเด่น2นะคะ2บวก1นะคะ2บวก1ได้3นะคะ3บวก4นะคะได้7จากสำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก8 9 3สำหรับการคำนวณหาเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข2เลข3และเลข7ผลออก3ตัวบนนะคะ8 9 3เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรในงวดนี้เดินบนเข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะ เลข3ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบน3ตัวบนในงวดนี้นะคะออก8 9 3นะคะ สำหรับตัวเลขเด่น3นี้คืองวดวันที่1ตุลาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมจากเลขเด่นเลข3นะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบน สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่16ตุลาคมพ.ศ. 2563นะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณเดินบนในงวดนี้นะคะ ก็เป็นสูตรคำนวณที่2ของเรานะคะท่านผู้ชมเดินบนสูตรคำนวณที่2นะคะทางเราจะทำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะแล้วเราคอยมาเปรียบเทียบกันว่าสำหรับ2สูตรนี้แล้วทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างแล้วก็มีตัวเลขชนอะไรบ้างนะคะ หลัก10บน2ครั้งนะคะ9คูณ2 18 18บวก3นะคะ21 21บวก3 24 24ได้เลขเด่น4นะคะ4บวก1นะคะได้5 5บวก4นะคะได้9สำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณสูตรเดินบนในสูตรคำนวณที่2นะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข4เลข5และเลข9นะคะจ้ะสำหรับตัวเลขเด่นเดินบนในสูตรคำนวณที่2นะคะทางเราคำนวณได้นะคะเลข4เลข5และเลข9นะคะท่านผู้ชม ตอนนี้เรามาเปรียบเทียบกันนะคะสำหรับ2สูตรนี้แล้วนะคะสูตรที่1นะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นนะคะเลข8เลข9และเลข0และสูตรคำนวณที่2นะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นนะคะเลข4เลข5และเลข9นะคะ ก็สำหรับ2สูตรนี้แล้วตัวเลขชนของเรานะคะเข้าตัวเลขเด่น9นะคะตัวเลขชนนะคะท่านผู้ชม สรุปนะคะก็คือว่าทั้ง2สูตรนี้คำนวณได้นะคะเลข8เลข9เลข0เลข4และเลข5นะคะท่านผู้ชม5ตัวเลขนะคะสำหรับ2สูตรนะคะ ก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นด้วยกันนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ยังไงก็สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ